สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรรณิศา มะละกา นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่สาม คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดอ่าเรื่องการจำลองสถานการณ์ การพูดเพื่อการสอนนะคะอ่าเรื่องการพูดแสดงความคิดเห็นของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนอ่าเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยค่ะอ่าคุณก่อนที่เราจะอ่าไปเรียนกันนะคะ คุณครูก็ขอฝากอ่านักเรียนนะคะอ่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะอ่าไม่ใช่ว่าเห็นฝนตกแล้วไปเล่นน้ำฝนนะคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้นักเรียนไม่สบายเมื่อเราไม่สบายแล้วจะเป็นยังไงบ้างอาจจะทำให้เรามาโรงเรียนไม่ได้ และก็เรียนไม่ทันเพื่อนๆนะคะอ่าเรื่องคุณครูก็ขอฝากนะคะอ่ะรู้ไหมว่าคุณครูจะมาสอนพวกเราเรื่องอะไรอ่ายังไม่รู้ใช่ไหมคะค่ะสำหรับคาบนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะมาสอนพวกเราเรื่องการพูดแสดงความคิดเห็นอ่ามีใครรู้ไหมว่าการพูดแสดงความอ่าคุณครูนะคะจะให้พวกเราดูวิดีโอกระต่ายตื่นตูมนะคะอ่าให้นักเรียนตั้งใจดูนะคะ พอคุณครูให้ดูวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณครูจะมีคำถามนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ตอบคำถามคุณครูได้ วันนี้คุณครูจะเพิ่มดาวให้นะคะ คุณครูลืมแจ้งเนาะอ่าก่อนที่จะเรียนนะคะ เราก็มาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะอ่าสำหรับข้อตกลงนะคะก็คือในเวลาที่คุณครูสอนนะคะ ห้ามคุยกันเสียงดังและห้ามอ่าหยอกเล่นกันนะคะ และอ่าเวลาคุณครูถามคนไหนที่ตอบคำถามคุณครูนะคะ คุณครูจะเพิ่มดาวให้อ่าดาวนี้คืออะไรก็คือสำหรับคนไหนที่ได้ดาวจากคุณครูนะคะ ก็คือจะบวกคะแนนให้หนึ่งคะแนนนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจดูวิดีโอนะ
ณ ป่าแห่งหนึ่ง สัตว์ต่างๆ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่วันหนึ่งก็มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น ในขณะที่กระต่ายตัวหนึ่งกำลังนอนหลับกลางวันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรน่ากลัวจัง ต้องเกิดแผ่นดินไหว พื้นแผ่นดินแยกแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยต้องรีบไปบอกทุกคน เดี๋ยวจะหนีกันไม่ทัน นี่เกิดอะไรขึ้น วิ่งหน้าตื่นมาเชียวตะตะตะกี้นะสิ ข้าได้ยินเสียงระเบิด เฮ้ย ต้องเกิดแผ่นดินไหวทั้งนั้นแน่ๆ ก็เลยรีบมาบอกทุกคน พวกเรารีบหนีกันเถอะ ฮะ น่ากลัวจัง งั้นฉันว่าเรารีบไปกันเถอะ ทุกๆคน รีบหน เร็วกำลังเกิดแผ่นดินไหวรีบหนีเร็ว ฮะจริงเหรอพวกเราไม่เห็นได้ยินอะไรเลยนะ จริงสิข้าได้ยินมากับหูสองข้างเนี่ย สัตว์ต่างๆพอได้รู้เรื่องจากกระต่ายก็พากันตกใจรีบวิ่งหนีตามกระต่ายกันอย่างไม่คิดชีวิต ภัยกำลังจะมาภัยกำลังจะมาใครไม่รีบหนีไปภัยจะมาถึงตัวภัยกำลังจะมาภัยกำลังจะมาเราต้องรีบหนีกันไม่ให้ภัยมาถึงตัว เมื่อวิ่งมาเจอเจ้าป่าราชสีห์ผู้ชาญฉลาด พวกเจ้าจะวิ่งไปไหนกัน ข้าได้ยินเสียงแผ่นดินไหวก็เลยกำลังพาทุกคนหนี เจ้าได้ยินมาจากตรงไหน ตรงที่ข้าหลับอยู่ประจำอะ ไหนตรงไหนกันเจ้าพาข้าไปดูสิ จะจะดีเหรอท่านราชสีห์ ข้าบอกให้พาไปก็พาไปสิ แล้วกระต่ายก็พามาที่เกิดเสียงระเบิด ตตรงนั้นนะท่าน ข้าไม่ขอเดินไปกับท่านนะข้าจะรอตรงนี้ ตามใจเจ้า ตรงต้นมะพร้าวนั่นใช่ไหมเสียงที่เจ้าได้ยินเป็นยังไงเจ้ากระต่าย เสียงแบบเนี้ยตูม แบบนี้ใช่ไหม เอ้าเสียงที่ข้าได้ยินก็คือเสียงลูกมะพร้าวหล่นมาจากต้นนั้นเหรอ เจ้าน่ะตกใจเกินเหตุไปรู้ไหมพอตกใจเราก็ต้องหาสาเหตุก่อนว่าเสียงมาจากอะไรไม่ควรโวยวายไปก่อนเพราะจะทำให้วุ่นวายและอาจมีปัญหาตามมา ครับต่อไปข้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ที่เราได้ดูคลิปวิดีโออ่านิทานอีสปเรื่องกระต่ายตื่นตูมไปแล้วใช่ไหมคะอ่ะมีใครพอที่จะรู้ไหม อ่าและก็บอกคุณครูได้ไหมว่าอ่ากระต่ายตื่นอ่านิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมนะคะให้ความรู้และก็สอนให้รู้อะไรบ้างคะ อ่าไม่มีไม่มีใครยกมือค่ะอ่ะคุณครูจะมาพูดให้พวกเราฟังนะคะก็คืออ่านิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมนะคะสอนให้เรารู้ว่าอ่าเมื่อเรานะคะต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ เรานะคะควรที่จะมีสตินะคะและก็ตรวจสอบความจริง เสียก่อนนะคะไม่ตกใจนะคะไม่ตื่นตัวนะคะเพราะว่าจะทำให้อ่ะเรื่องเล็กๆนะคะกลายเป็นเรื่องใหญ่และก็จะเกิดปัญหาตามมานะคะอ่าเราก็จะไปเรียนอ่าการพูดแสดงความ แสดงความคิดเห็นนะคะอ่าต่อไปนะคะเราก็จะไปดูวิธีการเลยนะคะว่าการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะมีหลักการวิธีการพูดยังไงบ้างคะ ค่ะสำหรับการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็คือการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะคือการพูดแสดงความ คิดเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างมีเหตุผลมีความสอดคล้องกับเรื่องที่พูดผู้พูดนะคะอาจพูดเรื่องเดียว เกี่ยวกับเรื่องวิชาการเศรษฐกิจหรือสังคมก็ได้นะคะทั้งนี้ควรทำให้ผู้ฟังเห็นด้วยหรือคล้อยตามอาจจะเป็นการพูดระหว่างบุคคลต่อบุคคลหรือต่อที่ประชุมขึ้นอยู่กับโอกาสในการพูดนะคะเช่นการประชุมสัมมนาอภิปรายเป็นต้น อ่ะ ต่อไปนะคะก็คือหลักการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ หลักการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะก็จะมีอ่ะหลักการพูดแสดงความคิดเห็นควรทำให้อ่ะ คนที่พูดนะคะควรที่จะทำความเข้าใจนะคะ เรื่องที่จะ แสดงความคิดเห็นนะคะให้ดีเสียก่อนนะคะผู้พูดจะต้องมีความรู้ในเรื่องที่จะพูดแสดงความคิดเห็นหาเหตุผลหรือข้อมูลต่างๆมาสนับสนุนในการพูดนะคะ ไม่นำอารมณ์ ที่ไม่ชอบส่วนตัวมาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างมีมารยาทก็คือใช้คำที่สุภาพหลังจากนั้นจะเป็นการชาอาชี้ให้เห็นข้อบกพร่องในเรื่องนั้นๆนะคะและผลเสียที่จะอาอาจจะเกิดขึ้นโดยยกเหตุผลข้อ มาอ้างอิงนะคะข้อโต้แย้งต่างๆนะคะมาอ้างอิงมาคัดค้านนะคะพร้อมที่จะ นำเสนอแนวทางปฏิบัติที่ดี เพื่อให้เกิด ความสร้างสรรค์หรือจะจบด้วยการกล่าวซ้ำ ความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นการฝากข้อคิด การฝากความหวังการเรียกร้องการ เชิญชวน ไม่พูดเข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เราควรที่จะแสดงความคิดเห็นโดยยึดหลักประโยชน์ส่วนรวมนะคะ มาดูวิธีการพูดแสดงความคิดเห็นกันค่ะ วิธีการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะควรปฏิบัติดังนี้นะคะก็คือ หนึ่ง เตรียม เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับหัวข้อที่จะพูดแสดงความคิดเห็นนะคะอย่างละเอียดจากหลายๆแหล่งนะคะเพื่อ ความเข้าใจในเรื่องที่จะพูดนะคะ เราก็ จะเตรียมเรื่องที่เราจะพูดก่อนนะคะ นั่นเองเพื่อที่จะทำให้เรานะคะ เกิดความเข้าใจในเรื่องที่เราจะพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ก็คือ นำความรู้ที่ได้ มาจัดเรียงลำดับความคิดนะคะ ว่าอะไรที่ควรพูดก่อน อะไรควรพูดหลังนะคะ เป็นตาม ที่ควรจะสามารถนำไปพูดแสดงความคิดเห็นได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ผู้ฟังเรานะคะ เกิดความเข้าใจนะคะ และคล้อยตามเรานะคะ อ่าสามนะคะ ก็คือผู้แสดงความคิดเห็นไปตามหัวข้อที่จัดเรียงไว้ โดยยกเหตุผลมาสนับสนุนความคิด เห็นของตนเพื่อความสมเหตุสมผลในการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ สี่ก็คือลักษณะผู้แสดงความคิดเห็นต้องใช้น้ำเสียงและท่าทางประกอบการพูดอย่างสมเหตุ สมผลและเหมาะสม และมีความสอดคล้องกับเนื้อเรื่องที่พูด ข้อห้าก็คือมีการสรุป นะคะ ก่อน ที่จะจบการพูดแสดงความคิดเห็น เพื่อให้การพูดแสดงความคิดเห็นเด่นชัดยิ่งขึ้นและเป็นการฝากแนวคิดต่างๆให้ผู้ฟังได้คิดพิจารณานำไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้ อ่ะมารยาทในการพูดแสดงความคิดเห็นเราต้องพูดยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง การพูดแสดงความคิดเห็นควรกล่าวคำขออนุญาตพูดก่อนเสมอ สอง แสดงท่าทางในการพูดมีความมั่นใจ แสดงท่าทางประกอบการพูดได้ดีสื่อความได้ สาม นะคะ ก็คือ ไม่ใช้ถ้อยคำที่หยาบคายและคำพูดที่เสียดสีหรือพาดพิงให้ผู้อื่นเสียหาย อ่า สี่นะคะ ก็คือแสดงท่าทางประกอบการพูดพร้อมสบตากับผู้ฟัง ประกอบการพูดพร้อมสบตากับผู้ฟังนะคะ ห้า ก็คือแสดงกริยา วาจาที่สุภาพใช้น้ำเสียงที่นิ่มนวลนะคะ ภาษาที่เราจะใช้พูดในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็คือ หนึ่ง ใช้ถ้อยคำให้กระทัดรัด มีความหมายชัดเจน เรียงเนื้อหา เนื้อความตามลำดับไม่สับสนนะคะ สอง ก็คือ ใช้ถ้อยคำที่เป็นลักษณะเฉพาะการแสดงความคิดเห็น เช่น ดิฉันคิดว่า ดิฉัน เข้าใจว่า นะคะ สาม ก็คือใช้ถ้อยคำหรือกลุ่มคำเพื่อบ่งชี้ให้เห็นว่าเป็นการแสดงความคิดเห็น ได้แก่คำว่า อาจ อาจจะ คง คงจะ น่า น่าจะ ทั้ง ควร เป็นต้นนะคะ สี่ ก็คือใช้ถ้อยคำเชิงสร้างสรรค์ ก่อให้เกิดผลด้านศีลธรรม จริยธรรม และคุณธรรม ไม่ประชดประชัน ไม่พูดก้าวร้าวเสียดสี หรือมีเจตนาไม่ดี นะคะ ค่ะสำหรับต่อไปนะคะ คุณครูนะคะจะให้พวกเราทำใบงาน อ่า เรื่อง ใบงาน เรื่องพูดดีมีเสน่ห์นะคะ โดยให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มกันกลุ่มละ ห้าถึงหก คน โดยเท่าๆกันนะคะ คุณครูให้ เวลาในการทำใบงานนะคะ สิบห้า นาทีนะคะ ให้นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับที่คุณครูให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ พูดดีมีเสน่ห์นะคะ ทำให้เห็นว่านักเรียนนะคะ เกิดมีความรู้ความเข้าใจนะคะ และก็เกิดองค์ความรู้นะคะ และสามารถทำใบกิจกรรมได้นะคะ ค่ะ ในการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ นักเรียนนะคะ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็คือการพูดอภิปราย การพูดในที่ประชุมนะคะ หรือว่าการพูดแสดงความคิดเห็นในโอกาสต่างๆนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ การพูดแสดงความคิดเห็นเนี่ยค่ะ ต้องใช้ ภาษาในการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็คือใช้ถ้อยคำที่กระทัดรัดชัดเจนนะคะ สอง ก็คือเรียบเรียงเนื้อหาเป็นลำดับขั้นตอน สาม ก็คือใช้สำนวนที่สุภาพอ่อน นิ่มนวลนะคะ ไม่พูด สาม นะคะ ก็คือใช้สำนวนที่สุภาพ นะคะ นิ่มนวลนะคะ อ่า สำหรับภาพนี้นะคะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ อ่า อีกอย่างอีกเรื่องนะคะ คุณครูขอฝากนะคะ ก่อน ไปเรียนวิชาอื่นเนาะ ก็ขอฝากเรื่องเดิมนะคะ ที่คุณครูได้พูดแล้วนะคะ ตอนต้นชั่วโมงนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนเนาะ ให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ และก็ ช่วงนี้ก็เป็นการแพร่ระบาดของโรคโควิด หรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ไปในที่ที่มีคนเยอะหรือว่าชุมชนที่มีผู้คนเยอะหรือว่าแออัดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ อ่ะ ค่ะ สำหรับคาบนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะ